คุณเกษรินเวหนนะครับและก็ท่านผู้ช่วยเด่นชัย พิมสาลีนะครับจากหนองห้างรวมกันมา สามพัน บาท
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขอบพระคุณครับกำลังใจกับรายการมวยในคืนนี้ครับ
คู่นี้สามยกนะครับไม่มีทุนการศึกษา ไม่มีแรงกดดันแดงนิทมินดำต่อติ๊กยิมครับทีมงานของ อาจารย์ชิงชัยต่อติ๊กยิมครับนี่ทีมงานจากครูตังกับเชิง ส่วนเพชรทองพูลสิงห์เจ้าปัญญาครับนี่จากจอมพระ ทางฝั่งสุรินทร์เช่นกันนะครับคนละฝากคนละฝั่งครับคู่นี้สามยก จบคู่นี้ไปดูรีโอ ยอดเพชรจริงครับ
แจ้งมาแล้วอาจารย์เดียว ยอดเพชรจริงสิงห์เจ้าปัญญานี่แจ้งมาแล้วสองหมื่น
โอ้ สองหมื่นครับลีโอ ลีโอลีโอ ได้ได้ยิน ทราบแล้วเปลี่ยนครับทีมงานเสียวุฒิอาจารย์วิเชียรอาจารย์สุพวนครับ ทราบข่าวว่าเท่าแก่ดำ วันนี้มาด้วยนะครับกำนันสุริยะสำเภาครับคู่ต่อไปครับ ส่วนบนเวทีนี่สามยกนะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์กฤษณะ นี่ทีมงานมือประกบครับจากเทศบาลจานแสนชัยครับ โอ้ ไฮไลท์เลยทีเดียวครับคู่ต่อสี่หมื่น ทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับวันดีเกษตรมาแล้ว อ๋อนี่ครับดูครับมุมแดงนู่นละ แถวแถวใกล้ๆกับหมู่บ้านช้างเลยครับจอมพระครับ ทีมงานอาจารย์ปริญญาสุขกำครับ วันนี้มาเองครับ เอา คู่นี้หนังตัวอย่างครับอาจารย์ปัญญาบอกว่าหนังตัวอย่างสามยกแต่ว่าคู่หน้าครับ สี่หมื่นของจริงครับ ดูครับยกแรกครับเล็ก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 ครับสุรินทร์ชนสุรินทร์ แต่ว่าคนละฟากคนละฝั่งครับ แดงนี่ก็นู่นละชายแดนช่องจอมครับ ส่วนน้ำเงินนี่ก็แถวแถวหมู่บ้านช้างครับ จอมพระ จอมพระนี่อยู่ใกล้ๆกับ แถวแถวแคนดงแถวแถวสตึกนี่แหละครับ โอ้โยกโยกครับโยกครับ มวยเล็กมวยเล็กมวยเล็กครับ มวยเล็กโอ้ยแทงแทงเสย มีมีเขย่าครับ โอ้ทีมงานสิงห์เจ้าปัญญาครับน้ำเงิน มีเขย่าครับ เอาเขย่าอีกแล้วครับ ทองพูน ทองพูนเอา มากางเกงจะแดงก็ไม่แดงครับมาขาวขาวกับน้ำเงินครับดูที่นวมอีกเลยครับ ดูที่นวมครับคู่นี้ก็ต้องดูที่นวมเลยครับ เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเอา ทองพูนเขย่า อืม นะหมดยกแรกครับ
ดวงใจพ่ออ่านี่เป็นคู่ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สิบสองมาที่มวยหญิงอีกคู่หนึ่งครับ คู่ของเพชรแสงจันทร์กับเทพศิรินะครับสิบสาม เป็นคู่ต้นเพชร ไลออนคิงและก็สิบสี่ชิงแชมป์ว่างครับแสงเข้มเพชรภูผา
มาดูครับมวยเล็กๆเล็กๆครับ ดูครับ ชอบชอบจังหวะที่แกเขย่าครับ มาดูว่ายกนี้ปรับแผนนะครับจะได้เขย่าหรือเปล่าครับ ทมิฬดำครับแดง น้ำเงินนี่ทองพูนครับ โอ้ครับแกครับมีหมัดด้วยครับทองพูน อ๋อทมิฬดำล็อกล็อก ล็อกมีโต้มีขวางครับทมิฬดำ แข้งขวาครับทองพูน เอานี่สามยกครับนี่ยกสอง ถือว่าเป็นชุดเล็กๆชุดเล็กๆโอ้ดูครับ ดูแกชกไปนี่แกมีความสุขครับไอ้เจ้าทองพูนครับ เอาทมิฬดำ มีแผนอะไรใส่เลยครับสามยกครับมานี่แข้งขวา มีแลกหมัดแลกหมัดครับทมิฬดำ กาบเชิงครับช่างจอม ทีมงานเจยุยมาเผาเผานะครับต่อทิกยิมโอ้ยเอาแล้วครับ เอาหมัดหมัดมาแล้วครับทมิฬดำ รวบ รวบ แต่ว่าแกยังได้อยู่ครับ ทองพูนทองพูนนี่น้ำเงินครับนี่ครับแข้งขวาโดนโดนโอ้เทเทที่แม่กรรมการไม่ให้เท เทไม่ลงเทไม่ลง แข้งขวาครับทองพูนอ้าวรวบ ใต้ปีกใต้ปีกอ้าวหมดยกที่สองครับ อ้าวเยเล่เยเล่ฝากครับ แจ้งกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ปรับยังไงแก้ยังไงครับทมิฬดำต่อติ๊กยิม เสริมเกมยังไงครับทางฝั่งทองพูนสิงห์เจ้าปัญญาครับในยกสุดท้ายครับ ไม่มียกหน้าครับ ยกสุดท้ายครับ ชุดเล็กๆชุดเล็กๆครับ เกมยังไม่จบนะเกมยังไม่จบครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ โอ้ยโอ้ยทมิฬดำทมิฬดำทมิฬดำเอาลุยแล้วทมิฬดำ โอ้ ไม่ประมาทครับ ทองพูน เอารวบครับรวบรวบแหมชิงกัน ไล่แขนแล้วครับ ดักด้วยหมัดครับ ทมิฬดำ เขย่าเขย่าครับทองพูนไม่นี่ครับลูกเขย่า เขาบอกว่าลูกวิชาครับอาจารย์ปัญญาสุขจำครับลูกวิชา เอา ที ไม่สนครับทมิฬดำ คู่นี้ก็ไปเข้าดาวที่บ้านดูตำบลดูปรางกูครับไปเจอกันอีกหนึ่งนัดครับส่งท้ายปีหกเจ็ดครับ โอ้ยดูครับลูกถีบครับ ลูกศิษย์ของครูชิงชัยต่อติ๊กยิมครับแดง ดูการล็อกครับลูกการล็อกและเขย่าครับทองพูน พาไปเทครับ ทมิฬดำ นี่ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ โอ้ยโอ้ยมัด หัวใจใช้ได้ครับทั้งคู่ครับ หมดยก สุดท้ายครับ เดี๋ยวไปเจอกันปีหน้า
และก็ชูไปที่น้ำเงินครับ